สบายดีพี่น้องป้าตัวหนาตา
สบายดีป่าลุง
ไปดีพี่น้อง
หลานสาวสิเมื่อนอนนำเหมือนพี่น้อง <laughs> โอ้ยอันหนาไว้ก่อนหนาดำ <laughs>
ได้ยังมาผากนะ
ว่าไม่ได้ซื้อหยังจ้ะ
มาคั่วดิ
เออ
โอ
เออคือ้ว่าแกเขา เขาโหหายเอ้ยข้าหมัดหาพันหายป้าจะหมัดหนึ่ง
เขาให้ ทำบ่ชื่อทำบ่
อ่ะบ่เคยนอนน้ำจะเถื่อพี่น้องเอ้ย
คือมาซื้อมา วันนี้สิมานอนน้ำ
มันนี่สิเพิ่นสิเมื่อนอนน้ำจ้ะ
มานอนน้ำหรือคือหอดอีเผือกเลย
จากจะมาขี้นอนอีกเผือกก็จาก
มันสิจ้างเจ้าของได้อยู่เนาะ
จำได้แหละคอยว่า
บ่สนนะเพราะว่า
เจ้าลืมแล้วน้อยเนาะ
โอ้ยก็เจ้าของก็มาเลี้ยงมาหมดสองสามมื้อ
หนูหน่อยขี่น้ำบะแคท บอกกัน
มื้อนี้คือว่าง่ายแค่ข่อยสิไปขี่น้ำไปเขียด
จากลงรถบ่แปะ
แต่เก่าคือว่าง่าย
ห้องเอื้อยสิเมื่อนอนนำได้ดีใจมาจาก
มีหมู่
อืม เบิ่งทางหน้าก่อนพี่น้องมือบัง
เขาบ่อยากขี่น้ำมันแม่เลยเนาะไปกินน้ำไอ้แขก
อืม ชั่วโมง ชั่วโมงฮอดชั่วโมงสิบนาทีอยู่บ่ มา
ลุงกัน
ที่แรกว่าสิมาส่งฮอดหลักสาม แล้วมามันบ่มีรถ
มาเลยเลยซะ
เออ บ่มีรถในหลักสาม ที่แรกเอามานั่ง มานั่งท่าแน่หน้าโรงหมอหั่นแหละ ว้าตั้งเฮิงเลย
ก็บ่มีเลยแต่เก่าคือมีรถซะ
ไปซาวสามสิบนาทีกูบ่จัก อยาก บ่มีรถ โทรหารถว่า ข้อยอั่นเอาของบ่ทันเบิด มีรถก็เมื่อก่อนโลดเขาว่า บัดนี้แหละลุงเจ้าสิออกมา
สิมานอนนำจะคืนนี่
สอง
สองคืนเออคนที่แหละเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
สองคืน อืม
กูมันเลี้ยงนะเนาะ
เขานำหนาไปก่อนละพี่น้องเอ้ย
อี
เขาละไข่ ตลอด
เช้านี่ก็ลากท้าย มาลองคำก็ยังลากท้ายอยู่ มาอ้าวเป็นเหตุการณ์ มาดู มากันไปซื้อยังอยู่ใส่ดิ ได้ไป ร้านเช้าสิมานอนนะ
อีเผือกค้างไว้บ่เฮ้ย
บ่ได้ครั้งแล้ว
ไปอยู่จ้ะ
น้องดำกับน้องมอส ปล่อยควายบอกเขาปล่อยควายซ้อมควาย
เอาซ่อมกล้วยมาดิ
เออ บ่มีของฝากเลยบ่
โอ้ยลุงเจ้าเหยียบร้อยจะได้ซื้อหยัง
ไม่มีของฝาก
ตะกี้ว่าสิซื้อข้าวจี่
ไม่มีของฝากให้เด็กๆเลย
ทางพี่น้องไปมื้อเช้านี่รถเด็ก เกือบได้เกือบนะ
ไอ้กำลังเช้าอยู่มันแห้ง เช้านี่มันเปียก
เจอกันทุกวันพี่น้องเนาะ ฮอดเฮือนล่ะพี่น้องเอ้ย เล็กเขตบ้านหก ต้องทำโทษสวัสดีป้าลุงแม่ดำ
สบายดีป่ะลุง
อยู่เฮือนบ่มื้อนี้
เฮือน
ไหนกินยังอยู่เฮือนน่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ
กับอีหยังเนี่ย
ก็ตั้มตั้มมาหุ่งนะคะ
ผูกก้นหนึ่งผูกงัวผูกควาย <laughs> ก้นหนึ่งหนึ่งเขา เจ้าเอ้ย
สบายดีล่ะครับ
เอาดีๆเนี่ยเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
ป้าจุ๊บเจ้าอยู่เพื่อนเนอะครัวคือหกเลย
โอ้ยทุกคนไม่ดูมันยังจะอาจะอา
ป้าจ้าจะได้จากอีหยังกัน
ล่างเบิ้งเบิ้งหนึ่ง
เออ
ล้างยัง
ล่างสวยล่างยังเลยแค่ไม่ไม่ได้เลย
เพื่อที่แล้วเนาะ เพื่อที่แล้วห้ามไปห้ามไฟสารักดีกว่า
เอาไฟมาจุด
มันสิใหม่อยู่ปะ
ไหม
มีแต่ขยะเดี๋ยวนะ
เอาอันเอาเพื่องมาก่อนแล้วก็เอาใส่มันก็ไหม้แล้วเป็นยังมันสิบ่ไหม้
เครื่องอยู่ที่ไหน
อ้าวคุณหาเอาคุณดำ หลานสาวสิมานอนนำมันสบายดีเป็นลูกไหมลอย
แค่สีตา
ซุปเปอร์ชิปาโร่ผักจังคือแบบสองน้องนี่
สีตา
มื้อนี้น้องหลัดสิมานอนนำน้องสละน้องมินนี่
เอา
ไปจักสิกุ้มคืนหรือบ่เนาะก็รอลุ้นพี่น้องเจ้าสิได้มื้อส่งกันกลางคืนบ่จัก อลัด
หืม
สิไปอ้ามื้อส่งกลางคืนติลอย
อืมแล้ว
อ้าวว่ายบ่ฮู้แล้วว่าซั่นโอ้ มันก็สิได้โทรสัตว์หาพอร้อนพู้นแหล้วนั่นนี่มาเอาเด้อลูกไว้ลูกมัน
เอาเว้น เออเห็นแหละ เออดูดู
เล่นของเล่นนำกันตอนนี้
มามา
มีสูตรก็คือกัน เข้าห้านไปซื้อสูตรให้ซองสูตร สั่งปั่นแห้งให้เรียบร้อยเลยตอนนี้ จักหน่อยอีกจักชั่วโมงหนึ่งจะไปหามน้ำท่ายังนั่นน่ะ
แบบนี้
หึ หนูน้อยใช่ว่าสินอนนำแม่ใหญ่
แล้วแล้วบอ ฮะ แล้วแล้ว มันขันดีๆผม ใช่ไหมดีใช่ไหม วีนี่
ใช้กันเล่นอีหยังกันชี้มา มาเฮือน
วีวี
ให้โอกาสเล่นจักหน่อยไปหามน้ำ ห่วยลอย คือจามพงจามพายแท้ กินข้าวกันยังห้ามื้อแลง
กินกับเมียก็ได้
ป่นปลาทูบ่
คนปลาทู
หนูหลาดกินอยู่
ปน
ปลาทูกินบ่
เวลาเป็นหมอคือหมอนะ
ไปไปเร็ว
เออนะ โอ้
หนูน้อยว่ากินกันยังกันได้เอื้อยยังบ่มีคำตอบตอน
นี่ กินป่นปลาทู
เด็กแล้วแหละไป
ไปนำ
ขออีสไปเอออะไรไปยุ
อืม
ไปละ
อืม
ไปอยุตลาดหานค่ะ
งั้นก็ตลาดชาวะ
มาดูมาดูมาดู
หานค่ะ
เอากาหัวใจคือเอาไปนะที่เขาไปแต่งหน้า
ใครสิไปหานค่ะสี่มือคืน
นี่
โอ้ <laughs> ไปสอง
อีหยังอันนี้
โอ้ย
เหรียญ
น่าใส่เล็บ น่าใส่เล็บเคยใส่
ไปชิ้นผูกกล้วยแล้วหรอวะ
ปี โทรหาใครเด่น
เดี๋ยวหาพอร่อนก็ไม่ไล่ดูหอดหรอปะ ใช้โทรศัพท์
โทรศัพท์
โทรหาดู หอดหรอบ่ มีเฟซอยู่ นั่นแหละบ่มีเฟซ
นี่เพื่อ
โอ้มันไปหอดไปจื้อผู้เจ้ามันซะ
มันเคยเข้ามาก็
อืมแต่วันวันนอนเลย
อันเนี้ย
ทำให้ลงนอน
ไปนอนอีก
เจ้าว่ายังยังเขาเดาอ่ะเพื่อ
เอามาเล่นน้ำเอื้อพี่ร้อย
อีกทีเฮ้ย
มีเฟซบ่
จัก
บ่มีเฟซที่โทรทางไหน เล่นคนละบอล
ของตัวเด่นนี่ หนึ่งสอง
หนึ่ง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 
ครบแล้วของตัวเอง
หกแล้ว หกแล้วเอาแปดโมงแล้ว
แปดโมงเลย
เอ็มโมงไว้แท้
ยังไป ยัง
งั้นบอกไปอีกแหละเวลาไปมันนี่ไป รถสิไปตา
เจะกระเบิ่งนางมอติ
นั่งยัง
อันนั้นจนเพื่อเจ็ด
เบิ่งพี่น้องอันแหละ
เบิ่งแต่ TikTok คำมากก็เบิ่งแต่ TikTok เนาะร้อยเนาะ
อ่ะ
อะไร
จะกะลิน คนติดตามจะเท่าไหร่
มันมีคนติดตามเลยสมัครสิเป็นทิศ
จุ๊บจุ๊บเอ้ย
อันนี้อะไรแล้ว
แม่น
คือบอกว่าติดตามให้อ่ะ เห็นอยู่
ถ้าไปสิหือ
เอาก็
ตา
แหกตั้ง เอาก็เข้าไปเบิ่งแล้วแหล้ว
ชื่อนี่แหละ
จักหมูชื่อ TikTok เจ้าของ มีหูปอาอยู่ดิ
นี่ผมตอบ
แหกก็ลงสองคลิป
แหละติดตาม
แหกก็ลงสองคลิป ก็เบิ่งดู
อ้าจิบเวลา
เอาตั้งแต่
เอามาดูเวลาจิบนะนะ
นี่มันกระเบือ
ให้เอื้อยเล่นนำลูก
แม่ก็เบื่อน้ำหัวเจ้าพูดเอา แม่น้ำหัวหัวใจ แม่ก็เบื่อไอ้หัวจะมึงอย่าลาดิ
บ่าวอ้ายเพิ่นมาส่งฮอดน้องนกเขียนพี่น้องเอ้ย กลับเมืออีกแต่ว่าหลานสาวเพิ่นสิมานอนนำว่าซั้น ที่แรกว่าสิมาส่งซุมเราฮอด ฮอดหลักสามสิบห้า แต่มันบ่มันบ่มีรถเดะ
น่าได้นะ
บ่มีรถ
เขียนเลย
แล้วเพิ่นก็เลยมาส่งฮอด น้องนกเขียนหลานสาวก็เลยเข้ามานำ
พอร่อนจะฮอดแล้วบ่
เพิ่นรับอยู่
บ่ละ
เพิ่นแชตอยู่ ฮอดไสแล้ว
จ้าเราไปอยู่สองชั่วโมงแล้ว
บ่ได้เล่นสองชั่วโมง ฮอดไสแล้ว ฟัง
เขียนบ่เป็นฮอดอ่ะ
เอ้า ก็บันทึกเสียงไปแล้วว่าฮอดไสแล้ว สิยากหยัง
พอร้อนเจ้าฮอดแล้วบ่
ฮอดไสแล้ว
ฮอดใช่แหละ
เขาสิฮอดแล้วป่านนี้ เขาก็กลับตั้งแต่ห้าโมง ตอนนี้ก็หกโมงแล้ว
บ่เขียนแล้ว
หือ ป. ห้าไสสิเขียนบ่เป็น ไปเขียนเป็น
ปสี่
ป. สี่บ่ ก็แล้ว ป. ห้าแหละ
ก็
มื้อแลงก็สิพาหนูรัดนอนนั่นแหละนี่ หม้องนอนซุมเรา ร้อยสินอนอยู่
พออยู่บ่
ฮะ
มันสิเต็มบ่จ๊ะ
หนูน้อยก็ขึ้นนอนนำแม่เตาะ
บอกแล้ว
อยากนอนนำเอื้อยรัด บ่ เออแม่สิไปซื้อมุ้งใหม่มากาง
โตยังแน่
ฮะ
โตยังนั่นสิเขียนเข้าไป เอาเด้อ
เอื้อก็นอนกับข่อยเอื้อหลัดก็นอนกับข่อยเจ้าก็นอนกับพ่อชิน
จักคันบ่เข้าเบิ่งของอาวโต อ้อ ข้อยสินอนกับเอื้อยรัดเจ้านอนกับบ่ซิน
เอ๊ะเจ้าก็นอนกับพ่อชินข่อยสินอนกับเอื้อหลัด
บ่บ่บ่
บ่
เจ้านอนกับข้อยเอื้อยรัดนอนกับบ่ซิน
อันนี้ห้านั่นนี่ ตอบค่ะ
แชร์มาเบิ่งใกล้ๆเด้อ
อ่ะ
มีคนติดตามเท่าใด
สามร้อย
โอ้ ของอาติยังบ่มี
ตั้งหาย
ไผตั้งให้
ร้อน
โอ้บ่รอนก็ตั้งเป็น
นี่อุ้ยนั่นนี่
มาฮอดเนี่ยก็สิได้ลำ
ขังมัน
ลาปิดคลิปแล้วเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องอ่ะฝากช่องแหน่
ไปดี
ฝากช่องทำไม
ช่องค่ะ
อ๋อช่องโตหั้นแหละ
ฝากป้าลุงไปกดติดตามช่องปลาลาพาเพื่อนในเด้อป้าลุง
ใช่บ่
ฝากเขาไปเบิ่งไปส้มหน่อยนะ
ฝากช่องน้องชาวหลาวเพื่อนนี่นี่นะเด้อป่าลูก
โดย เอ่อ <laughs> ไปแล้วสบายดี จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายน้องรัด เออ